ค่ะ
ก็สำหรับละครรากบุญก็เพิ่งอวสานไปใช่ไหมคะเสียงตอบรับกลับมาดีมากมาร์กี้รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่ากระแสตอบรับก็ดีเกินคาด แล้วก็ คนก็ถามถึงภาค2เยอะก็ ดีใจมากๆนะคะ ทั้งทุกคำติคำชมเลยก็ขอขอบคุณแล้วกันค่ะ
แล้วภาคสองนี่คือจะมีต่อหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ก็ ทางพี่ปิ่นทีวีซีนบอกว่ามีนะแต่เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึง
อ๋อค่ะงั้นขอเข้าประเด็นเลยนะคะความรักตอนนี้ความรักเป็นยังไงบ้างคะกับพี่ต้อง
ค่ะ เรื่อยๆค่ะ
แล้วล่าสุดมีคนเห็นภาพไปกินไอติมกับพี่บอยปกรณ์นะคะกันสองต่อสอง
อ๋อไปกินข้าวค่ะ
อ๋อแล้ว รู้สึกยังไงกับข่าวที่มันเขียนออกมาว่ามาร์กี้แบบชิ่งพี่ต้องอ่ะไปกิน
อ๋อ
กับพี่บอยสองต่อสองอ่ะ
เปล่าค่ะ ถ้าว่างก็ไปด้วยกันได้อยู่แล้ว ใช่ เพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนที่รู้จักเป็นพี่ที่รู้จักกันมานานแล้ว
แต่ไม่มีอะไรกัน
ไม่มีค่ะ
อ๋อแล้ว อยากให้มาร์กี้ช่วยอัปเดตละคร ล่าสุดแบบที่ตอนนี้
ตอนนี้นะคะก็มีละครเรื่องมนต์จันทรากำลังถ่ายทำอยู่นะคะ สักประมาณกลางต้นปีหน้าสักอีกสัก2เดือนก็ได้เจอกันแล้วนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็น action comedy แล้วก็ได้ มาเล่นกับพี่ชาคริตด้วย
ค่ะอยากให้อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆ PRvariety นิดนึงค่ะ
ค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้แฟนๆ PRvariety นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สิ่งไม่ดีเนี่ยขอให้ไปไกลๆจากตัวนะคะ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ